เรื่องหลอนนางตะเคียน มีเรื่องเล่ากันมาหลายสิบปีเกี่ยวกับ ต้นตะเคียนใหญ่ ที่ขึ้นอยู่ริมแม่น้ำสายหนึ่งในต่างจังหวัด ชาวบ้านเล่าว่า ต้นตะเคียนนั้นมีอายุนับร้อยปี ลำต้นสูงใหญ่ ร่มเงาครึ้มจนแดดไม่อาจส่องถึง เวลามีใครเดินผ่านมักรู้สึกเหมือนมีใครแอบมองอยู่ตลอด คืนหนึ่ง มีหนุ่มชาวบ้านเมาสุรากลับบ้านสาย เขาตัดทางลัดผ่านทุ่งนาไปยังริมแม่น้ำที่มีต้นตะเคียนต้นนั้น เขาเผลอพูดลบหลู่ว่า อยู่ต้นเดียวตั้งใหญ่ ถ้าตัดเอาไปขายคงรวยไปแล้วคืนนั้นเอง เขาฝันเห็นหญิงสาวนุ่งห่มชุดไทยสีทอง ผมยาวดำสนิท มองมาด้วยสายตาโกรธเคือง พร้อมเอ่ยเสียงเย็นเยือกว่า เจ้าอย่าคิดจะลบหลู่เราไม่อย่างนั้นจะไม่ได้กลับบ้าน ชายหนุ่มสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมกาย แต่พยายามคิดว่าเป็นแค่ฝันร้ายทว่าหลังจากนั้นไม่กี่วัน เขาล้มป่วยกระทันหัน ร่างกายซูบผอมไปอย่างรวดเร็ว ญาติพี่น้องจึงไปเชิญหมอธรรมมาทำพิธีขอขมา หมอธรรมเล่าว่า วิญญาณในต้นตะเคียนเป็น นางตะเคียนทอง ที่สิงสถิตอยู่มานาน ไม่ชอบให้ใครพูดลบหลู่หรือล้ำเกิน หลังทำพิธีแก้บน จุดธูปเทียน บายศรีและผ้าแพรสีต่างๆ ผูกต้นตะเคียน ชายหนุ่มก็อาการดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าพูดลบหลู่ต้นตะเคียนต้นนั้นอีกเลย ทุกครั้งที่ผ่าน จะเห็นผ้าแพรหลากสี ผูกอยู่รอบต้น และดอกไม้ธูปเทียนที่ชาวบ้านนำมาถวายอยู่ไม่ขาด ชาวบ้านเชื่อว่านางตะเคียนยังคงคอยมองอยู่ และจะปกป้องคนที่เคารพศรัทธา แต่จะลงโทษคนที่ลบหลู่เสมอ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์หลอน อีกท่าน ที่พบเจอหลังได้ท้า นางตะเคียน ตำนานหลอน นางตะเคียน หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดภาคกลาง มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่าน ริมตลิ่งนั้นมีต้นตะเคียนทองอายุกว่า100 ปี ตั้งแต่งานลำต้นสูงใหญ่จนหลายคนต้องแหงนมอง คนเฒ่าคนแก่เล่าว่าตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ต้นตะเคียนต้นนี้ไม่เคยมีใครกล้าแตะต้อง เพราะเชื่อกันว่ามีวิญญาณหญิงสาวรูปงาม สิงสถิตอยู่ เป็นเจ้าแม่ผู้คุ้มครองหมู่บ้าน คืนวันหนึ่ง ชาวบ้านชื่อ พงษ์ชายวัย30กว่า กลับจากวงเหล้าเขาเดินลัดเลาะมาตามทางทุ่งนา และผ่านต้นตะเคียนใหญ่เข้าโดยบังเอิญ ด้วยความเมาเขาเผลอตะโกนลั่นว่าโธ่เอ้ย ไม่ดีๆแบบนี้ ถ้าคนเอาไปขายคงรวยเลยเสียดายที่ไม่มีใครกล้าแตะหลังจากพูดจบเหมือนลมแรงพัดวูบมา ทั้งที่เป็นคืนสงบไร้ลม เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันดังคลืดคราดอกคล้ายเสียงครางครืดเครงพงใจหายวาบ แต่ก็ยังหัวเราะเยาะก่อนรีบเดินกลับบ้านไป คืนนั้นเอง พงฝันเห็นหญิงสาวนุ่งห่มชุดไทยโบราณสีทองระยับ ผมยาวสยายถึงเอว ใบหน้าคมงามแต่แฝงด้วยความเย็นชา เธอมองตรงมาที่เขา และเอ่ยเสียงก้องเหมือนมาจากทุกทิศทาง เจ้าอย่าได้ลบหลู่เรา มิฉะนั้นจะไม่มีวันพ้นเคราะห์กรรม พงสะดุ้งตื่น เหงื่อกาฬท่วมกาย หัวใจเต้นแรง แต่เขาพยายามคิดว่าเป็นเพียงแค่ฝันร้ายจากความเมา หลังจากนั้นไม่กี่วัน พงเริ่มล้มป่วยกระทันหัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้แข็งแรงนัก เขามีอาการตัวร้อน ปวดเมื่อย และฝันร้ายซ้ำๆ เห็นหญิงสาวคนเดิมมายืนอยู่ปลายเตียง พร้อมรอยยิ้มเย็นเยือก หมอในโรงพยาบาลตรวจแล้วไม่พบสาเหตุ จนยาติติเริ่มเชื่อว่านี่ไม่ใช่โรคธรรมดา แต่เป็นเพราะ เจ้าแม่ตะเคียนลงโทษ ย่าพงจึงไปหาหมอธรรมของหมู่บ้าน มาทำพิธีขอขมาที่ต้นตะเคียน วันนั้นมีการจัดบายศรี เครื่องเซ่น ผ้าแพรเจ็ดสี และเหล้าขาว จุดธูปเทียนบูชา หมอธรรมกล่าวคำขอขมาด้วยเสียงสั่นสะท้าน ลูกหลานเผลอไผลบหลู่ เจ้าแม่ตะเคียน อย่าได้ถือโทษโกรธเคือง ขอได้โปรดอโหสิกรรม ระหว่างพิธี เสียงลมแรงพัดหมุนรอบต้นตะเคียน ธูปเทียนบางดอกดับลงเอง ทั้งที่อากาศนิ่งสนิท ชาวบ้านหลายคนยืนยันว่าเห็นเงาร่างหญิงสาวชุดไทยสีทองยืนพิงต้นไม้ เฝ้ามองอยู่ไกลๆ หลังพิธีเสร็จเพียงไม่กี่วัน อาการของพงก็ค่อยๆดีขึ้น ราวกับไม่เคยป่วยมาก่อน ตั้งแต่นั้นมา เขากลายเป็นคนเคร่งศรัทธา ทุกปีจะนำผ้าแพรและดอกไม้มาไว้ต้นตะเคียนเสมอ จนถึงทุกวันนี้ ต้นตะเคียนต้นนั้นยังคงยืนต้นอยู่อย่างสง่างาม ริมแม่น้ำสายเดิม ผ้าแพรหลากสีผูกแน่นเต็มลำต้น มีคนมาขอโชคลาภ ขอโชคหวยไม่เว้นแต่ละวัน และนี่คืออีกท่านที่พบเจอกับเหตุการณ์หลอนของนางตะเคียน เขาเล่าว่าบ้านผมอยู่ติดทุ่งนา ริมแม่น้ำมีต้นตะเคียนทองใหญ่มากๆอยู่ต้นหนึ่ง คนเฒ่าคนแก่บอกว่ามีอายุกว่า 100 ปีแล้ว เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ เวลาผ่านไปก็จะเห็นคนเอาผ้าแพรสีสีมาผูก เอาธูปเทียนมาจุด บางทีก็มีกระทงขนมหวานหรือเหล้าขาววางไว้ที่โคนต้น ผมตอนนั้นอายุ 30 กว่า เพิ่งกลับจากทำงานกรุงเทพไปเยี่ยมบ้าน พอดีมีวงเหล้ากับเพื่อนๆสมัยเด็ก กินกันจนดึก เมาได้ที่ก็เลยเดินกลับบ้านคนเดียว เพราะบ้านผมต้องลัดผ่านทุ่งนาไปทางริมน้ำ พอเดินถึงต้นตะเคียนต้นนั้น ด้วยความเมาและปากเสีย ผมก็ดันหลุดพูดออกไปว่า ต้นไม้ต้นเดียวตั้งใหญ่ ถ้าคนไปขายไม่คงรวยน่าดู เสียดายไม่มีใครกล้าแตะ พูดจบก็เหมือนมีลมแรงพัดมาวูบเดียว ทั้งที่ก่อนหน้านั้นลมสงบมาก กิ่งไม้เสียดสีกันเสียงดังครืดคราดอกเหมือนจะหักเลยครับ ตอนนั้นขนลุกขึ้นมาทันที แต่ก็ยังหัวเราะในใจว่าแค่ลมพัดมั้ง แล้วก็เดินกลับบ้าน คืนนั้นผมฝันครับ ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งตัวชุดไทยโบราณสีทอง ผมยาวมากจนถึงเอว หน้าตาสวยแต่ดูนิ่งๆเย็นๆเธอจ้องผมไม่กระพริบ แล้วพูดว่าเจ้าอย่าคิดลบหลู่เรา ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อออกเต็มตัว ใจเต้นแรง แต่ก็ยังคิดว่าคงฝันไปเพราะเมาเลยไม่คิดมากอะไร ผ่านไป2 วัน ผมเริ่มมีอาการป่วยกระทันหัน ตัวร้อน ปวดหัว กินอะไรก็ไม่ค่อยลง ไปหาหมอที่อนามัย เขาตรวจแล้วบอกไม่เจออะไรผิดปกติ ให้ยามากิน แต่ผมกลับทรุดลงเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้นนางทุกคืนผมฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมมายืนปลายเตียง รอยยิ้มเธอน่ากลัวมาก ยิ้มแบบเย็นๆขนลุกไปทั้งตัว แล้วผมก็สะดุ้งตื่นตลอด แม่ผมเริ่มเอะใจ บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว เพราะผมไม่เคยป่วยหนักขนาดนี้มาก่อน เลยไปตามหมอธรรมมาช่วยดู วันนั้น แม่พาผมไปที่ต้นตะเคียน เอาบายศรี ดอกไม้ ผ้าแพรเจ็ดสี ธูปเทียน และเหล้าขาวไปทำพิธีขอขมา
ถวาย
สวดอะไรไม่รู้แต่เสียงขลังมาก บอกให้ผมกราบที่โคนต้นแล้วพูดว่า ลูกหลานคนนี้ได้ล่วงเกินด้วยความเมา ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ ขอให้เจ้าแม่อโหสิกรรม ตอนผมกราบอยู่ ขอบอกเลยครับเหมือนมีลมหมุนแรง เขาพัดรอบต้นตะเคียน ธูปบางดอกดับไปเอง ทั้งที่ตอนนั้นอากาศนิ่งมาก ทุกคนหันมามองกันหน้าซีด ผมเองก็เหมือนเห็นแวบๆ เป็นเงาผู้หญิงชุดไทยยืนอยู่ตรงกิ่งไม้ มองลงมาขนลุกสุดๆ หลังจากนั้น หลังทำพิธีไม่กี่วัน อาการผมก็ดีขึ้นเรื่อย คอจนกลับมาเป็นปกติ ตอนนั้นเลยเชื่อสนิทใจเลยครับว่าเจ้าแม่ตะเคียนมีจริง ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่กลับบ้าน ผมจะไม่ลืมเอาดอกไม้หรือผ้าแพรไปไว้ที่ต้นตะเคียนเสมอ หลังจากผมรอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้ ก็มักจะได้ยินเสียงเล่าลือกันเรื่อยๆ ว่าคนในหมู่บ้านก็เจออะไรคล้ายๆ กัน มีอยู่ครั้งหนึ่ง พี่ลุงสม เพื่อนบ้านผม เป็นคนชอบเสี่ยงโชคมากๆ แกชอบแอบไปจุดธูปขอโชคที่ต้นตะเคียน บางครั้งก็ไปตอนกลางคืน คืนหนึ่งแกเล่าให้ฟังว่า ตอนกำลังจุดธูปอยู่ จู่ๆ เห็นเหมือนมีผู้หญิงใส่ชุดไทยยืนอยู่ตรงเงามืดริมต้นตะเคียน มองแกเฉยๆ แต่พอหันกลับไปมองอีกทีก็หายไปแล้ว ลุงสมไม่กลัว กลับยิ่งศรัทธาหนักกว่าเดิม วันหวยออกแกถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวตรงๆ จริงๆ หลังจากนั้นลุงสมก็เอาชุดไทยผ้าแพรไปถวายเจ้าแม่เต็มโคนต้นเลย มีอีกคนครับ ไอ้แมน เด็กหนุ่มในหมู่บ้าน มันไม่เชื่อเรื่องผีเลย ชอบพูดจาท้าทาย ตลกโปกฮาใส่ตลอด วันหนึ่งมันเมากลับบ้านแล้วดันไปฉี่รดโคนต้นตะเคียนเข้า คืนนั้นทั้งคืนมันร้องโวยวายเหมือนถูกใครกดทับ เห็นเงาผู้หญิงมานั่งงบหน้าอกจนหายใจไม่ออก ญาติๆ ต้องพาไปหาหมอธรรมเหมือนผมเอปะปะ หมอธรรมบอกว่าเจ้าแม่กำลังเอาคืนเพราะถูกลบหลู่หนัก สุดท้ายครอบครัวมันต้องจัดพิธีใหญ่ มีการแก้บนถวายชุดไทยและเครื่องประดับทองปลอมๆ ถึงอาการมันจะค่อยๆ ดีขึ้น หลังจากเหตุการณ์พวกนี้ผ่านไปสักพัก ผมก็ยังเอาของไปไหว้เจ้าแม่เรื่อยๆ บางทีเวลาไปกลางคืนจะรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างๆ ทั้งที่มองไปก็ไม่มีใคร ครั้งหนึ่งผมลองยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปต้นตะเคียนนาง ตอนเปิดดูรูปทีหลัง ผมเห็นเหมือนมีเงาผู้หญิงชุดไทยสีทองยืนอยู่ข้างลำต้น จริงๆ ครับ ขนลุกมาก แต่ผมลบรูปนั้นไปแล้ว เพราะไม่อยากเก็บอะไรแบบนั้นไว้ในเครื่อง เรื่องนี้ทำให้ผมเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนมีทั้งให้คุณและโทษกับคนที่เกี่ยวข้อง ถ้าเคารพศรัทธา ท่านก็อาจจะให้โชคลาภ แต่ถ้าลบหลู่ก็จะดีแน่นอน ทุกวันนี้ต้นตะเคียนต้นนั้นยังอยู่ คนในหมู่บ้านก็ยังเอาของไปไหว้กันไม่ขาด มีทั้งคนขอหวย คนมาขอให้ค้าขายดี และทุกครั้งที่ผมกลับบ้านผมไม่เคยกล้าเดินผ่านเฉยๆ อีกเลย